สวัสดีครับ สินค้าชิ้นต่อไปนะครับ มาอยู่กันที่อะไหล่ซ่อมจอย Play สี่ Play ห้า นะครับ ท่านใดประสบปัญหาจอยนะครับ Play สี่ Play ห้า เดินเองนะครับ ซื้อตัวนี้ไปเปลี่ยนนะครับ รับรองหายแน่นอนนะครับ อย่าไปเอา contact cleaner ฉีดนะครับ มันไม่ได้เกิดจากฝุ่นฝงเอ่อฝุ่นฝุ่นผงนะครับ เกิดจากการที่ตัววงจรคาร์บอนตัวนี้มันสึกนะครับ เพราะว่าโดนเหล็กตัวนี้เสียดสีนะครับ ฉีดไปก็ไม่หายนะครับ ฉีดไปผงคาร์บอนก็ไม่เกินขึ้นไม่งอกเงยขึ้นมานะครับ ซื้อตัวนี้ไปเปลี่ยนดีกว่านะครับ หายแน่นอนนะครับ เรามีการใส่สารกันสึกให้นะครับ เพราะว่าช่วยในการหล่อลื่นนะครับ ลดการเสียดสีของเหล็กกับผงคาร์บอนนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ กดสั่งซื้อนะครับ กดจุดสามจุดนะครับ ด้านขวามือนะครับ กดแล้วเลือกรายละเอียดคลิปวิดีโอนี้นะครับ จะมีลิงก์พาท่านไปยัง Shopee TikTok Lazada LINE Shop นะครับ ถูกใจช่องทางไหนก็สั่งซื้อช่องทางนั้นได้เลยนะครับสำหรับลูกค้า Facebook ดูที่คอมเมนต์แรกนะครับ มีลิงก์ให้เหมือนกันนะ